รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือโลกแห่งใหม่ของเรา ที่เราพร้อมช่วยกันผลักดัน คนมีฝันให้มีแรงใจ ก้าวไป เวทีนี้ยังเป็นของเรา โชว์ใครเขาไม่เคยต้องอาย เพราะนี่คือพลังคนรุ่นใหม่ กล้าคิดกล้าทำ
สนับสนุนเด็กไทยกล้าคิดกล้าทำ กลุ่มปตท ขนมข้าวโพดอบกรอบตูมตาม
นี่คือโลกแห่งใหม่ของเรา
เมจิกฟาร์ม
ที่เราพร้อมช่วยกัน
สวัสดีค่ะเด็กๆคะพบกับรายการกล้าคิดกล้าทำอีกเช่นเคยนะคะ เราพบกันเป็นประจำค่ะ ทุกเย็นวันพฤหัสบดีนะคะ เวลาประมาณ 5:30 นจนถึง 6 โมงเย็นทางช่อง 5 แห่งนี้ค่ะ เด็กๆคะรายการกล้าคิดกล้าทำตลอด 6 เดือนที่ผ่านมา เราได้นำเสนอเรื่องราวน่าสนใจมากมายค่ะ ที่เป็นแรงบันดาลใจในการต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็พัฒนาตัวเองทั้งเพื่อตัวเองแล้วก็สังคม รวมทั้งรายการของเราก็มีเรื่องราวที่เป็นประโยชน์นำเสนอให้กับทุกคนในครอบครัวด้วยค่ะ ทั้งในช่วงเพลินวิทย์คิดสนุกที่จะพาไปสัมผัสพูดคุยกับคนไทยหลากหลายวัย ที่ช่างคิดช่างประดิษฐ์ช่างสังเกต จนสามารถสร้างชิ้นงานที่ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่พลิกความฝันให้กลายเป็นความจริงได้ค่ะ ส่วนในช่วงกล้าคิดดีนั้นก็ยังคงนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่แวดล้อมสังคมของเรา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆของเราที่กล้าคิดดี จนประสบความสำเร็จในแง่มุมต่างๆ รวมไปถึงสถานที่ดีๆ ที่จะเอามาแนะนำให้พวกเราได้ไปสัมผัส เพื่อเปิดประสบการณ์นอกห้องเรียน จนถึงกิจกรรมดีๆ ที่ช่วยให้พวกเราพัฒนาความรู้ความสามารถได้ในหลากหลายด้านอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าถ้าเกิดเด็กๆชมรายการกล้าคิดกล้าทำตั้งแต่ต้นจนจบ รับรองว่าจะได้ทั้งสาระบันเทิง และก็ความสนุกสนานแน่นอนค่ะ และช่วงต่อไปของรายการของเรานะคะ เรามาชมไอเดียสุดเจ๋งของเพื่อนของเราค่ะ ที่มีไอเดียดีๆ จากความคิดทางวิทยาศาสตร์มาให้ชมกัน ในช่วงเพลินวิทย์คิดสนุก
ช่วงเพลินวิทย์คิดสนุก สนับสนุนโดยกลุ่มปตท อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนที่ปัจจุบันนิยมใช้ถ่ายภาพมุมสูงกันนั้น แต่น้องๆและอาจารย์จากวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตได้ต่อยอดและพัฒนาโดรนมาใช้ในการหว่านข้าวแทน เพื่อช่วยลดต้นทุนให้กับชาวนาไทยค่ะ
โครงการนวัตกรรมนาข้าวชาวนาอัจฉริยะครับที่มหาวิทยาลัยรังสิตครับร่วมกับชุมชนหนองสาหร่าย ในการทำให้เป็นเกษตรครบวงจร ตั้งแต่ปลูกเตรียมแปลงหว่านนาข้าวแล้วก็จนกระทั่งทำโรงสีข้าวจัดจำหน่ายข้าวให้เป็นข้าวถุงก็เลยมาคุยกันว่าเอ๊ะวิศวะเรานอกจากดูแลพวกการผลิตเครื่องจักรกลทางด้านการสีข้าวผลิตข้าวถุงแล้วเนี่ย แล้วต้นน้ำคืออะไร ลดต้นทุนให้เกษตรกรหรือสร้างเทคโนโลยีให้เกษตรกรได้ไหมเกษตรกรที่กาญจนบุรีใช้เป็นลักษณะการหว่านข้าว งั้นก็เราลองออกแบบและสร้างโดรนสำหรับหว่านข้าวนักศึกษาใช้ระยะเวลาในการพัฒนาถึง3 generation ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมนักศึกษามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาใช้ความรู้ที่เรียนทางด้านวิศวกรรมเพื่อก่อประโยชน์สูงสุดแก่เกษตรกรไทยครับ
หลังจากที่ผมได้เรียนวิศวะเครื่องกลผมก็ได้นำพวกระบบกลไกที่ได้ศึกษาเรียนมาครับนำมาใช้ในการทำตัวกลไกของโดรนหว่านข้าว เป็นพวก วงจรพวกกลไกการเปิดปิดและพวกระบบ ของโดรนนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้เลยที่ประกอบเลยก็จะมีเป็นพวก คาร์บอนไฟเบอร์ครับแล้วก็มีสังกะสีที่เอามาใช้ทำเป็นตัวกลไก สองส่วนหลักๆจะมีแค่นี้ครับที่เหลือก็เป็นพวกวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไป
สำหรับโดรนหว่านข้าวเนี่ยครับก็จะมีหลักวิศวกรรมหนึ่งก็คือทางด้านอากาศพลศาสตร์แล้วก็มีพวกวิศวกรรมระบบควบคุมมาควบคุมว่าบินตามพิกัดตาม waypoint แล้วหลังจากนั้นคือมีการส่งสัญญาณควบคุมออกมาว่าถึงจุดที่จะต้องหว่านข้าวแล้วนะครับก็ระบบหว่านข้าวบนตัวโดรนก็ต้องทำให้สัมพันธ์กับกลไก
การหว่านของโดรนนะครับก็จะหว่านเป็นแนวตรงครับพอหว่านก็จะเป็นแนวตามที่เราบินไปครับข้อจำกัดคือเรื่องแบตครับคือแบตก้อนหนึ่งเนี่ยถ้ารวมหว่านด้วยบินได้ประมาณ 10-15 นาทีแล้วก็ข้อจำกัดเรื่องปัจจัย รอบนอกครับพวกลมเวลาเราบินอย่างเงี้ยครับเราคุมลมไม่ได้บางทีเราบินอยู่มีลมกระชาก ซ้ายขวาหน้าหลังอย่างเงี้ยครับคุมยาก
ในเบื้องต้นนะครับก็มีการทดสอบการหว่านข้าวโดยคนหว่าน1ไร่ ใช้เวลาเท่าไหร่กับ โดรนหว่าน1ไร่ใช้เวลาเท่าไหร่ถ้าเราเปรียบเทียบอัตราส่วนแล้วว่าก็จะใช้ประมาณ5นาที แต่ในขณะที่คนหว่านเนี่ย1ไร่ก็ใช้ประมาณ 30-45 นาทีแล้วของเราก็มีการประหยัดเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วก็กระจายได้สม่ำเสมอ สำหรับนักศึกษาที่สนใจเทคโนโลยีทางด้านการบินระบบควบคุมอัตโนมัติเลยนะครับ สิ่งแรกที่จะต้องศึกษาเลยก็คือหลักการบินเบื้องต้นนะครับ ก็คือเป็นทฤษฎีฟิสิกส์ง่ายๆนะครับ เมื่อเราเข้าใจแต่ละระบบรวมกันแล้วเราเอามารวมเราก็จะได้ออกแบบเป็นตัวอากาศยานโดรนพวกนี้ได้ครับ ผมเชื่อมั่นนะครับ เด็กไทยคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ แต่สิ่งสำคัญสุดเลยก็คือเราจะต้องได้รับการส่งเสริม มีการผลิตที่เอาไปใช้งานจริงได้กับบริษัทอุตสาหกรรมนะครับ เด็กไทยสามารถทำได้ครับ ผมยืนยัน
ช่วงกล้าคิดดี สนับสนุนโดย ขนมข้าวโพดอบกรอบตูมตาม
สมัยนี้น้องๆที่อยู่ในวัยเรียนนะครับก็มักจะหารายได้พิเศษจากการทำธุรกิจเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นการขายเสื้อผ้าขายสินค้าออนไลน์ หรือการขายครีมเครื่องสำอางบน IG นะครับจนบางคนจากธุรกิจเล็กๆ ก็กลายเป็นธุรกิจที่สร้างเงินล้านได้ตั้งแต่ในวัยเด็กเลยนะครับและในวันนี้เองพี่ก็จะพาน้องๆมาพบกับอีกหนึ่งธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเรา และยังเป็นความฝันของใครหลายๆ คนด้วย นั่นก็คือธุรกิจร้านกาแฟนั่นเองครับ และตอนนี้ครับพี่เพียวก็พาน้องๆนะครับมาอยู่กับพี่จีจี้นะครับซึ่งเป็นแชมป์บาริสต้าประเทศไทย 4 สมัย และยังเป็นเจ้าของร้าน The First Espresso ด้วยครับ สวัสดีครับพี่จีจี้
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ต้องขอความรู้เรื่องกาแฟเยอะมากๆเลยนะครับ
ยินดีค่ะ
ก่อนที่จะเข้าเรื่องของกาแฟครับอยากให้พี่จีจี้เนี่ยแนะนำน้องๆทางบ้านหน่อยว่าบาริสต้าเนี่ยจริงๆแล้วเขาทำหน้าที่อะไรครับ
จริงๆต้องถามก่อนว่าบาริสต้าเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้นหูบางคน
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราพูดคำว่าบาร์เทนเดอร์บาร์เทนเดอร์ก็คือนักชงแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ
ครับ
ส่วนบาริสต้าก็คือนักชงกาแฟ
อืม
ถ้าให้เปรียบมันก็คล้ายๆกับการเป็นเชฟ
ครับ
แต่เชฟปรุงอาหาร แต่นี่คือเชฟปรุงกาแฟ
อ๋อ
แต่คำว่าบาริสต้าจริงๆใครๆก็เป็นได้ถูกไหม
ครับ
แต่คนที่จะเป็นบาริสต้าแบบมืออาชีพนั้นคือต้องรักและก็
อืม
ต้องพยายามสกัดกาแฟให้แบบอร่อยที่สุดก่อนส่งถึงลูกค้านั่นถือเรียกว่ามืออาชีพ
อืม อะไรอย่างนี้ใครที่จะเรียกตัวเองว่าบาริสต้าได้นี่ต้องยังไงครับคือชงกาแฟเป็นปุ๊บคือผมเรียกได้เลยไหมว่าเป็นบาริสต้าหรือว่า
ก็เรียกได้พ่อค้าขายกาแฟโบราณ
ครับก็คือบาริสต้าเหมือนกันอ๋อ
ก็เรียกบาริสต้าได้นะ ใช่ เรียกได้หมดเลยแต่บาริสต้าเนี่ยมันต้องมีจรรยาบรรณไงแต่ละคนก็จะมีความรักในอาชีพไม่เหมือนกัน
ครับมาถึงเรื่องของกาแฟกันบ้างพี่จีจี้มันมีกี่ชนิดกี่สายพันธุ์ครับเมล็ดกาแฟเนี่ย
อือฮึ เยอะจริงๆต้องบอกว่ากาแฟมันเกิดมานานแล้ว
ครับ
นะคะแล้วก็ถ้านับจริงๆมันก็จะมี
อืม
มันมีกว่า 6,000 กว่า variety 6,000 กว่าสายพันธุ์
โอ้โห
ปัจจุบันนี้ก็จะมีอยู่ 2 สายพันธุ์ที่มีการซื้อขายกันมากที่สุดในโลก
มากที่สุดในโลกด้วย
มันก็จะมีอาราบิก้าเคยได้ยินไหม
อ่ะได้ยินครับ
แล้วก็โรบัสต้า
อืม
ซึ่ง 2 สายพันธุ์นี้ก็จะมีความแตกต่างกันอย่างกับสาวเหนือสาวใต้
ทำไมครับ
อย่างเช่นอาราบิก้าส่วนใหญ่ปลูกได้ดีบนพื้นที่สูง เช่นบ้านเรามักปลูกบนดอย
อ๋อ
ถึงจะให้รสชาติที่ดีราคาดี
ครับ ก็คือแถบภาคเหนือไหมครับ
ใช่ ส่วนใหญ่ปลูกบนดอยที่สูงๆ เช่น 800 ไม่เกิน 1,600 คือบ้านเรา ส่วนโรบัสต้าปลูกพื้นที่ราบ เช่นต่ำกว่า 700 ลงมา ส่วนใหญ่ก็ปลูกบนภาคใต้ของเรา
ครับ อ๋อ
ฉะนั้นรสชาติไม่เหมือนกัน การปลูก การเกิดผลมันก็จะไม่เหมือนกัน
อา ครับแสดงว่าดินมีผลสิพี่จีจี้
ทั้งรสชาติ มีผล เพราะฉะนั้นน่ะกาแฟก็จะมีอยู่ 2 สายพันธุ์หลักๆ คือมีอาราบิก้า
ครับ
ส่วนใหญ่นิยมกับคนที่ชื่นชอบกาแฟที่มีความหอม
อื
เพราะอาราบิก้ามันเด่นเรื่องหอม
ม ครับ
นะคะ มีความเปรี้ยว มีความหวาน มี body นุ่มนวล ไม่หนัก มีคาเฟอีนน้อย นี่คือเอกลักษณ์ของอาราบิก้าคนที่ชอบกินกาแฟที่หอม
ครับ
นุ่มนวลก็สไตล์อาราบิก้า ส่วนโรบัสต้าก็ เอกลักษณ์มันคือหนัก คำว่าหนักหมายถึงว่า
อืม
นึกถึงเรากิน milk chocolate กับ dark chocolate
ครับครับ
มันมีความหนักต่างกัน ถ้าเป็นโรบัสต้ามันจะมีความหนัก กว่าอาราบิก้าเท่าตัว
อา อ๋อ
หรือขมกว่าเยอะเลยอะเท่าตัว
จะพูดได้ว่ามันเข้มข้นไหมพี่จี
เข้มข้นกว่าเยอะ
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสไตล์โรบัสต้าคือคาเฟอีนเยอะ body หนัก ใครที่ชอบก็กิน ใครที่ไม่ชอบก็เลือกอาราบิก้า
ผมเคยเห็นนะครับในร้านกาแฟอย่างเงี้ยมีเอสเปรสโซคาปูชิโน่อะไรใช่ไหมครับลาเต้
อือหือ อือหือ
คือเหล่านี้มันต่างกันยังไงครับพี่จีจี้แต่มันก็คือกาแฟทั้งหมดนะครับ
โอเคจริงๆมันคือกาแฟ คือกาแฟเป็นผลไม้คั่วอ่อนมันจะติดเปรี้ยวคั่วเข้มจะติดหนัก body เข้ม
ครับ
แต่คนไทยชอบกินกาแฟเย็นเป็นหลักเพราะ
เพราะว่ามันอากาศมันร้อน
อากาศ บ้านเราเมืองร้อนขายกาแฟเย็นดีกาแฟก็เลยคั่วเข้ม
ผ่อนคลายด้วย ครับ อืม
ทีนี้ช่วงสู่กระบวนการชงช็อตเมื่อเราเอากาแฟเข้าสู่เครื่องชงก็จะมีการชงช็อตเอสเปรสโซ่เขาเรียกว่าช็อตกาแฟที่มีความเข้มข้นสูง
ครับ
มีเงื่อนไขในการชงเช่นใช้กาแฟประมาณ 8-10 กรัม
ครับ
ใช้ระยะเวลาในการสกัดเริ่มจากกดชงจนกดปิดอยู่ที่ 25-30 วินาทีแล้วแต่ร้านนั้นๆจะเท่าไหร่
ครับ
ปริมาตรน้ำกาแฟกี่ ml นั่นคือสูตรสำหรับการชงช็อตช็อตนั้นเมื่อชงเสร็จเราเรียกว่า
อืม
perfect shot ช็อตนี้เราเรียกว่าเอสเปรสโซ่ร้อน
ครับ
แต่ถ้าเป็นอเมริกาโน่ร้อน ก็เอาช็อตเนี้ยเติมน้ำ
อา
แค่นั้น จะร้อนจะเย็นคือช็อตเพิ่มน้ำแต่ถ้าเป็นเอาช็อตเอสเปรสโซ่ไปใส่นมใส่โฟมเรียกคาปูชิโน่ใส่นมเยอะขึ้นเรียก คาเฟลาเต้
คาเฟลาเต้
เอาช็อตเหมือนเดิมไปใส่นมใส่โกโก้หรือช็อกโกแลตเรียก
ครับ
มอคค่าแสดงว่าหัวใจสำคัญในการชงกาแฟทุกเมนูในร้าน ร้านกาแฟนั้นๆ ไม่ว่าคุณจะมี100เมนูหรือมากกว่านั้น
ครับ
คืออาศัยช็อตเอสเปรสโซ่หรือ perfect shot นี่แหละ
แสดงว่าอย่างนี้ลาเต้ก็ต้องเบาสุด
ใช่ค่ะแต่ลาเต้ร้านนี้กับลาเต้ร้านนู้นอาจจะไม่เหมือนกันใช่สูตรใครสูตรมันสัดส่วนเท่าไม่เท่ากัน
อ่ะไม่เหมือนกันอีกใช่ไหมครับ แต่ว่าหลักๆแล้วการใส่นมใส่น้ำก็คือเหมือนกันเพียงแต่ว่าแต่ละร้านจะใส่มากใส่น้อยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ
ใช่ ใช่ มันเป็นสากลใช่มันเป็นสูตรสากลเช่นร้านเนี้ยยังไงคาปูก็ต้องเข้มกว่าลาเต้
ครับ
ร้านอื่นก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยบาริสต้าที่ดีคือต้องมีจรรยาบรรณในการชงช็อตให้ได้ perfect
อืม
เพราะถ้าไม่ perfect ทุกสูตรเพี้ยนหมด
ครับ
และถ้ากาแฟช็อตเป็น perfect ทุกเมนูอร่อยหมดและใครชงก็จะเหมือนกัน
อืม ครับ อืม
นี่คือหัวใจหรือจรรยาบรรณ
โอ้เพราะฉะนั้นมาถึงที่นี่โอ้โหตั้งแต่เข้ามาเหยียบเท้าเข้ามาความรู้สึกคือ
ค่ะ
หอมมากๆภายในร้านคือบรรยากาศดีมากๆ
อือหือ อือหือ
เพียวอยากจะลงมือปฏิบัติ
อือหือ
อยากให้พี่จีจี้ลองช่วยสอนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
KlakidKlatum
ช่วงกล้าคิดดี สนับสนุนโดย Magic Farm
นี่คือโล กแห่งใหม่ของเราที่เรา
น้องๆ ได้รู้จักเรื่องของกาแฟจากพี่จีจี้กันไปบ้างแล้วนะคะ เบรกนี้น้องๆ คนไหนที่ใฝ่ฝันอยากเปิดร้านกาแฟ ตามพี่เพียวไปเรียนวิธีการทำกาแฟกันต่อเลยค่ะ
อันนี้เริ่มยังไงครับพี่จีจี้
ค่ะอันนี้เป็นเครื่องบด
อ่า
เมล็ดกาแฟอยู่ข้างบนตัวนี้เป็นเมล็ดกาแฟคั่วเข้มนะคะ
ที่เราไปคั่วมาแล้วใช่ไหมที่พี่บอกอ่า
ใช่ที่ผ่านการคั่วมาเรียบร้อยแล้วพี่ใส่ลงไปในโถนี้นะคะแล้วก็ผ่านการบดนะคะ
ครับ
แล้วก็เข้าสู่เครื่องชงเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเลย
ครับ ได้ครับ
นะ เริ่มแรกคือเราเอาด้ามอัดหรือ portafilter ออกมาเนาะ
ครับ
เกลี่ยโดยการใช้นิ้วแล้วก็แพ็คด้วย tamper นะคะ
ครับ
ให้กาแฟมันอัดแน่นขึ้นเป็นก้อนเค้กเพื่อให้น้ำมันไหลผ่านช้าลงเพื่อสกัดเอาความอร่อยออกมา โอเคนี่คือเอสเปรสโซ่ที่เราชงให้พี่เนาะ
ครับ
ตอนนี้ perfect ละเรียบร้อยแล้วอร่อยละถูกปากละต่อไปคือเราก็จะ
ครับ
steam นม
อืม
ซึ่งเมนูต่อไปนี้พี่จะให้ทำเป็นลาเต้ หรือเราเรียกว่า
อืม
latte art หรือศิลปะบนฟองนม
ครับ ที่มันจะเป็นลวดลายสวยๆใช่ไหมครับ
ใช่นะคะ
แล้วจริงๆมันเกิดขึ้นมาจากอะไรครับ
จริงๆมันก็คือคนกินกาแฟใส่นมนี่แหละที่เกิดครั้งแรกที่ประเทศอิตาลี
อิตาลี
แต่ว่ามันไม่ค่อยดัง
ครับ
มันจะมีคนคนหนึ่งชื่อว่าเดวิดโชเมอร์เขาเรียกว่าเป็นพ่อมดแห่งวงการกาแฟ
อืม ครับ
เขาเอา latte art เนี่ยจากอิตาลีเนี่ยมาเผยแพร่ที่อเมริกา
ครับ
จนโด่งดังไปทั่วโลก
ครับ
วันนี้นะคะเราก็จะเอาลาเต้อาร์ตลายใบไม้มาสอนเพียว
โอเค โอเค
ดีไหม
ได้ครับ
โอเคพี่ใช้ระยะเวลาไม่นานในการสอนนมที่เหมาะในการเอามา steam เพื่อเกิดฟองนมมันต้องเป็นนมสดพาสเจอไรส์ที่แช่เย็นจัดๆนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นอุณหภูมิในการ steam นมเราจะใช้ประมาณ60ไม่เกิน70องศาเซลเซียส
อืม
เพื่อให้ได้รสชาติกาแฟที่ดีนมที่ดีและเหมาะสมก่อนจะจุ่มลงไปเราจะเบี่ยง45องศาเล็กน้อยแล้วก็เปิดเลยค่ะ เลยค่ะเปิดสุดเลยค่ะ เห็นไหมอยู่เฉยๆนะ และมือขวาค่ะมือขวามาทาบนี่
รอให้มัน 55 โอ้มือขวา
เมื่อไหร่ที่มือขวาเราจำอุณหภูมิที่เราใช้ได้เราไม่ต้องใช้เทอร์โมมิเตอร์ก็ได้
อ๋อ
มีไหม
อ๋อมันเริ่มอุ่นแล้วครับตอนเนี้ย
ค่ะถ้าร้อนเอามือออกก่อนได้แต่เข็มต้องถึง55 นะมันเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมในการเสิร์ฟลูกค้า
ครับ
นี่คือลักษณะนมที่ steam มาต้องเนียนนุ่มเนื้อละเอียดและมันวาวค่อยเสิร์ฟลูกค้า
ครับ
จากนั้นพี่ก็จะเทลงไปเราแค่ทำตามพี่นะ
ได้ครับ
เลยนะ
อันนี้คือใบไม้ใช่ไหมครับ
อันนี้คือใบไม้หรือโรเซตต้านะคะ
เดี๋ยวเราลองมาดูลีลาการชงกาแฟและลวดลายบนฟองนมของบาริสต้าเพียวกันนะคะ ว่าจะหน้าตาออกมาเป็นยังไง
พี่จีจี้ครับเทคนิคจริงๆของการทำลาเต้อาร์ตเนี่ยมันมีเทคนิคสำคัญไหมครับ
จริงๆมันต้องเข้าใจเรื่องนมมันต้องเข้าใจว่าโอเคเส้นนมลักษณะใหญ่เล็ก สูงต่ำ
ครับ
แบบไหนเกิดลายส่วนลวดลายเราสามารถสร้างสรรค์ได้ซึ่งใน YouTube มีเยอะแยะไปหมด
ครับ
หรือถ้าเราเทอาร์ตสวยแต่ลักษณะเส้นที่เราไม่เข้าใจเส้นว่าเส้นเล็กทำให้เกิดลายนี้เส้นใหญ่ลักษณะการปักหรือการเลือก
ครับ
pitcher ที่ผิดก็มีผลหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจเรื่องนมเป็นสำคัญ
อยากรู้ว่าตอนที่พี่จีจี้แข่งเนี่ยครับ
อือฮึ
ตอนนั้นเขาได้มีให้เราวาดลาเต้อาร์ตด้วยไหมครับหรือว่าแค่ชงกาแฟอย่างเดียว
อ๋อจริง พี่แข่งในสนามบาริสต้าไม่ได้แข่งในสนามลาเต้อาร์ต
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็จะไม่ได้แข่งหรือว่าได้รางวัลจากสนามลาเต้อาร์ตแต่ว่าในสนามแข่งขันบาริสต้ามันจะมีการเทอาร์ตลงไปในคาปูชิโน่
อ๋อ ครับแล้วมันจะมีผลต่อคะแนนไหมพี่จีจี้มีนิดนึงแหละเนาะ
มีคือความ คือเขาเรียกว่า skill บาริสต้าคนที่เทอาร์ตเสิร์ฟกับคนที่ตักโฟมโปะอันไหนได้คะแนนมากกว่ากันความรู้สึกของกรรมการ
ครับ อืม ก็ต้องลาเต้อาร์ต
ใช่นั่นคือความรู้สึกที่ว่าคุณก็ต้องไปฝึกมา
ครับ
คุณก็จะได้คะแนนมากกว่า
ครับ
ปัจจุบันฝ้ายเป็นบาริสต้ามา 4 ปีแล้วค่ะ ก็เริ่มแรกเลยไม่คิดว่าจะไม่เป็นบาริสต้าเลยค่ะ ก็เรียนมหาลัยปีหนึ่งใช่ไหมคะ ก็คิดกับเพื่อนว่าอยากจะหางานพาร์ทไทม์ทำ นะคะ จนกระทั่งได้เจอร้าน The First Espresso เนี่ยค่ะ ที่แรกเลยนะคะ พอเข้ามาทำปุ๊บก็ได้จับได้ชงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนแบบเฮ้ยเราชอบทางนี้ค่ะทำมาเรื่อยๆก็รักเลยค่ะ ก็เลือกเรียนจบก็เลือกที่จะไม่ไปไหนก็ เลือกที่จะลงแข่งอย่างปีที่แล้วใช่ไหมคะปี 2015 ฝ้ายก็ลงแข่งครั้งแรกแล้วก็ได้แชมป์เลยนะคะแล้วก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยค่ะไปแข่งต่อที่ซีแอตเทิลอเมริกา ซึ่งในบรรยากาศก็ค่อนข้างกดดันเหมือนกันเพราะว่า คนที่มาแข่งเนี่ยค่อนข้างจะทั่วโลกประมาณ 50 ประเทศได้นะคะ บางคนก็อาจจะผ่านมาเยอะและผ่านเวทีมาเยอะแล้วแต่สำหรับฝ้ายเนี่ยเพิ่งใหม่ๆเลย แข่งครั้งแรกก็มาเจอระดับโลกอะไรเงี้ยค่ะค่อนข้างจะตื่นเต้นกดดัน คือยังจับทิศทางตรงไหนไม่ค่อยถูกเงี้ยค่ะ แล้วก็ปีล่าสุดก็ลงแข่งอีกหนึ่งครั้งนะคะ แต่ปีนี้ก็ได้ที่3มานะคะ แต่ก็ยังเป็นตัวแทนของประเทศไทยค่ะ ไปแข่งต่อที่ประเทศสิงคโปร์อยู่
อยากให้พี่จีจี้เนี่ยฝากถึงน้องๆทางบ้านกันหน่อยครับบางคนอยากจะเป็นบาริสต้าแบบพี่จีจี้นี่แหละหรือว่าอยากจะเปิดร้านกาแฟเล็กๆต้องเริ่มต้นยังไงบ้างครับ
อือฮึ คือถ้าเอาที่ตัวเองเป็นหลักก็คือเริ่มต้นจากความรักและความสนุกกับอาชีพถ้าเราต้องอยู่กับอาชีพนั้นๆ10
อืม ครับ
20 ปี40 ปีคุณชอบมันไหม
เราต้องให้ใจกับเขาด้วย
ใช่
ครับ
เหมือนบาริสต้าต้องมีจรรยาบรรณเห็นไหมถ้าคุณ
ครับ
under คุณยังเสิร์ฟลูกค้าคุณอยู่ได้ไม่นานนะเพราะคุณไม่ซื่อสัตย์
อืม ครับ
ต่ออาชีพตัวคุณเองและที่สำคัญคือพอเรามีใจรักแล้วเราต้องมี3ข้อนะคะข้อแรกคือทำเลที่ดี
อืมอันนี้สำคัญ
อย่างที่สองคือคุณภาพ
ครับ
อย่างที่สามคือบริการ
อืม
คุณมี3ข้อนี้ค่ะบวกกับใจรักคุณอยู่ได้สบายๆในอาชีพนี้
ขาดข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้เลยนะครับเนี่ย
ไม่ควรไม่ควร
อืม
คือมันต้องครบองค์ประกอบคุณจะอยู่กับมันได้แล้วคุณก็จะอยู่กับมันอย่างมีความสุขแล้วคุณก็จะมีความสุขกับอาชีพคุณตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมทุกอย่างก็จะออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ จริงๆไม่ใช่แค่อาชีพบาริสต้านะทุกอาชีพ
ใช่ครับก็ต้องใช้หลัก3ข้อนี้เหมือนที่พี่จีจี้บอกเหมือนกัน
ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่จีจี้มากๆเลยนะครับที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของกาแฟนะครับไม่ว่าจะเป็นการชงนะครับหรือว่าการวาดลวดลายบนฟองนมให้กับเพียวและก็น้องๆทางบ้านได้ชมกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาถึงช่วงข้อคิดคำคมในวันนี้นะคะ วันนี้พี่นิดมีข้อคิดดีๆ จากนักฝันชื่อดังที่เด็กๆรู้จักกันทั่วโลก วอลต์ ดิสนีย์ค่ะ
ข้อคิดคำคม
วิธีที่จะนำไปสู่การเริ่มต้น คือการหยุดพูดแล้วเริ่มลงมือทำ
แห่งใหม่ของเรา
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกลุ่มปตท.
ที่เราพร้อมช่วยกันผลักดัน คนมีฝันให้มีแรงใจ
ขนมข้าวโพดอบกรอบตูมตาม
ก้าวไป
เมจิกฟาร์ม
เวทีนี้ยังเป็นของเราโชว์ใครเขาไม่เคยต้องอายเพราะนี่คือพลังคนรุ่นใหม่ กล้าคิดกล้าทำ